สวัสดีค่ะ พบกับแพรอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแพรจะมารีวิวสกินแคร์แบรนด์หนึ่งค่ะ ที่เพิ่งเข้าไทยนะคะ แล้วก็หลังจากที่ลองใช้ด้วยตัวเองนะคะ มาสักพักหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวให้ทุกคนฟังนะคะนั่นก็คือแบรนด์ Swiss Perfection นั่นเองค่ะ เพิ่งเข้าไทยเลยนะคะ สดๆร้อนๆ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ส่งตรงมาจากสวิตเซอร์แลนด์เลยนะคะ แล้วก็ made in Switzerland ด้วยนะคะ จริงๆแล้วเทียบเท่ากับแบรนด์หลายๆแบรนด์ที่เป็น counter brand high-end สูงๆเลยนะคะ ซึ่งความพิเศษของ Swiss Perfection นะคะทุกคนคือเขาจะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Plant Stem Cell ค่ะ เขาสกัดจากดอกไม้ที่เรียกว่า Blue Iris นะคะ หรือเรียกว่า Cellular Active Irisa นั่นเองค่ะ จะบอกว่ามีอยู่ใน Product ทุกๆตัวเลยนะคะของ Swiss Perfection ค่ะ ตัว Product ของเขานะคะมีเยอะมากๆทุกคนก็ดีใจนะคะ ที่เอาเข้าไทยเกือบหมดเลยนะ คนก็คือลองใช้จริงๆนะคะ ให้ดูผิวนี่คือผิวจริงๆอะดูดิ จะมีรอยนิดนึงแต่ว่าผิวที่เป็นแบบผิวมันดูดีมากๆนะคะ ชอบมากๆก็เลยวันนี้จะมารีวิวให้ฟังเดี๋ยวแพรจะเรียงตามแบบ step ที่เราเตรียมผิวเลยแล้วกันนะคะสำหรับ step แรกนะคะก็จะมาในกลุ่มของ Face Wash ค่ะ หรือว่าการขั้นตอนการล้างหน้านั่นเองนะคะ ก็เขาจะมีทั้งหมด สอง สูตรด้วยกันค่ะทุกคน แต่ว่าทั้ง สอง ตัวนี้นะคะ มีส่วนผสมของ Cellular Active Irisa เหมือนกันนะคะ ก็ทั้ง สอง ตัวนะคะมี texture ที่แตกต่างกันนะคะก็สำหรับตัวแรกนะคะ Cellular Deep Cleansing Emulsion เนี่ยเขา milky นิดนึงนะคะ มีความนมนมนิดนึงนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของ Almond Oil แล้วก็ เอ เอช เอ ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะเหมาะกับคนที่แบบสภาพผิวหน้าแห้งนิดนึงนะคะ แพรแนะนำเลย แต่ว่าสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองเป็นผิวผสม หรือว่าผิวที่ออกไปทางมันนิดนึงนะคะ ก็จะแนะนำตัวนี้นะคะ Cellular Purifying Gel ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะมีเนื้อออกทางเจลนิดนึงนะคะ ก็จะช่วยทำความสะอาดผิวล้ำลึกเช่นกันนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของไมโครโปรตีนด้วยค่ะอ่อนโยนมากๆนะคะ แม้ผิวที่บอบบางแล้วก็แพ้ง่ายค่ะสำหรับ step ต่อไปนะคะ ก็จะมาเป็นตัวของนี่เลยค่ะ Cellular Exfoliating Solution นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะมีสารที่เข้มข้นนิดนึงค่ะทุกคน ฉะนั้นนะคะ ตอนเริ่มใช้นะคะ แพรแนะนำแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่ออาทิตย์เท่านั้นนะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าผลลัพธ์ของตัวนี้นะคะ เขาจะกระตุ้นเซลล์ใหม่นะคะ แล้วก็ผลัดเซลล์ผิวเก่าออกไปนะคะทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยกระชับขึ้นนะคะ จุดด่างดำลดเลือนแล้วก็ผิวดูสุขภาพดีค่ะ นี่เนื้อของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบน้ำๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนหยดนะคะ แล้วก็สามารถทาได้ทั่วหน้าเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าทาบนผิวแล้วตัวนี้นะคะ ไม่เหนอะหนะเลยค่ะ ทุกคนซึมลงผิวไวมากๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ต้องล้างออกนะคะสำหรับตัวนี้นะ step ต่อไปนะคะจะเป็นตัวนี้เลยค่ะทุกคนนี่เลย อันนี้เป็น Cellular Balancing Water นะคะ เป็นตัวที่แพรชอบมากค่ะทุกคนเพราะเขามาในหัวที่เป็นสเปรย์แบบนี้นะคะ หน้าที่ของตัวนี้นะคะ เขาจะทำให้ผิวของเราเนี่ย balance นะคะ ปรับสมดุลในผิวนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วย prep ผิวพร้อมรับนะคะ ครีมตัวต่อไปนะคะที่จะลงด้วย ซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะมาเป็นสเปรย์แบบนี้นะคะ ทุกคนเราก็สามารถฉีดเข้าหน้าได้เลยนะคะ มันง่ายมากๆเลยนะคะ ใช้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นได้เลยหรือว่าสามารถฉีดระหว่างวันก็ได้นะคะ จะช่วยทำให้เมคอัพของเราดู fresh ขึ้นด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะเขามีส่วนผสมของ Rose Water นะคะ จะทำให้ผิวของเราดูแข็งแรงขึ้น ส่วนผสมของ บี ไฟว์ นะคะทำให้ผิวเรานุ่มแล้วก็เรียบเนียนขึ้นแล้วอย่างหนึ่งทำให้ดูกระจ่างใสด้วยค่ะ สำหรับ step ต่อไปนะคะจะเป็น step ของโลชั่นแล้ว ตัวนี้นะคะคือ Cellular Soothing Facial Lotion ค่ะ บอกก่อนเลยว่าความรู้สึกที่ใช้คือรู้สึกว่ามันเบาสบายผิวมากทุกคนแล้วมันก็ซึมไวมากๆเลยนะ เนื้อตัวนี้นะคะเขาจะมีเป็นความโลชั่นนะคะ ทุกคนก็จะซึมเข้าผิวไวมาก รู้สึกเบาสบายมาก แล้วก็ทำให้หน้าของเราชุ่มชื้นด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะนอกจากจะทำให้หน้าเราชุ่มชื้นแล้วนะคะ ยังช่วยในเรื่องของคนที่มี redness นะคะ หรือว่าสำหรับใครที่แบบระคายเคืองอยู่นะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะนะคะทำให้จุดด่างๆเราจางลงค่ะ แต่สำหรับใครนะคะที่มีจุดด่างดำแบบชัดมากๆเลยนะคะแพรจะแนะนำเป็นตัวนี้นะคะทุกคนตัวนี้คือ Cellular Anti Dark Spot Serum นะคะ ตัวนี้ก็จะมาเน้นในเรื่องของจุดด่างดำเลยนะคะ เป็นแบบ color correction นะคะ บางคนแบบรู้สึก concern มากเลยอะไรเงี้ยก็แพรแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ วิธีใช้ก็คือหมุนออกมาแบบนี้นะซึ่งตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเข้มข้นมากๆนะคะสำหรับใครสีผิวไม่สม่ำเสมอนะคะ ไม่ต้องเป็นหน้าก็ได้นะคะ ที่ตัวก็ได้ตัวนี้เขาแบบมีสารสกัดเข้มข้นมากๆนะคะ ก็ช่วยทำให้สีผิวสม่ำเสมอกระจ่างใสแล้วก็เรียบเนียนด้วยค่ะ step ต่อไปนะคะมาถึงใต้ตากันบ้างค่ะทุกคนสำหรับใครที่มีใต้ตาแพนด้านะคะ หรือว่ามีถุงใต้ตาเนี่ยแนะนำเลยนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ อาร์ เอส ยี่สิบแปด Cellular Rejuvenation Eye Serum ค่ะ สิ่งที่แพรชอบมากๆเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยดูเวลาเขาบีบครีมออกมานะคะเขาจะมาในปริมาณที่พอเหมาะมากนี่โอ้โหบอกเลยว่า work ซึ่งตัวนี้นะคะเขามีส่วนผสมของวิตามินซีแล้วก็วิตามิน E นะคะมี antioxidants นะคะเนี่ยทุกคนใช้มาหนึ่งอาทิตย์นะคะ จะเห็นเลยว่าใต้ตาของแพรนะคะ ริ้วรอยก่อนวัยดูจางลงนะคะ แล้วก็ตัวนี้เขาจะช่วยชะลออายุผิวนะคะทำให้ผิวเราแบบเต่งตึง แล้วก็สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องใต้ตาแพนด้าใต้ตาที่เป็นถุงใต้ตาอะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะช่วยได้มากๆนะคะ เพราะว่าทำให้ใต้ตาเราชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็มีสาร antioxidants ที่ช่วยใต้ตาเราด้วยค่ะ มีอีกตัวหนึ่งนะคะที่อยากแนะนำมากๆทุกคนนั่นคือ อาร์ เอส ยี่สิบแปด นะคะ Cellular Rejuvenation Serum นะคะ คือจริงๆแล้วเขามาแบบคล้ายๆกันเลยนะคะ กับตัว Eye Serum แต่ตัวนี้จะเป็นทาที่หน้านะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะควรจะให้ดูเนื้อเลยจะเป็นเนื้อที่แบบคล้ายๆกับเจลออกน้ำๆนะคะ เขาก็มีส่วนผสมของ Red Seaweed นะคะสาหร่ายทะเลแดงนะคะ แล้วก็ตัวส่วนผสมของวิตามิน E นะคะ ซึ่งเป็นส่วนผสมสำคัญเลยนะคะ ที่จะช่วยชะลอผิวนะคะนะคะแพรชอบมากทุกคนเนี่ยมันฟื้นฟูผิวจากการอักเสบด้วยนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือแบบ หอมมาก คือกลิ่นเขาจะเป็นกลิ่นอ่อนๆนะคะ คือมันรู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยนะ เรามาถึงไฮไลท์ของตัว Swiss Perfection กันบ้างนะคะ ก็จะเป็นของตัวนี้นั่นเองค่ะ Intensive Treatment นะคะ ที่เข้ามาเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะ เขามีทั้งหมด สอง สูตรนะคะ หนึ่ง กล่องเนี่ยก็จะมี เจ็ด ขวดนะคะ ที่สามารถใช้ได้นะ เพราะว่ามันเป็นสูตรเข้มข้นมากๆนะคะ เขาก็เลยแบบยังไม่ผสมกันมานะคะ เราต้องแบบกดผสมเองเนาะทุกคนสำหรับตัวแรกก่อนเลยนะคะ เขาจะมีชื่อว่า อาร์ เอส ยี่สิบแปด Cellular Antioxidant Treatment นะคะ วิธีใช้ง่ายมากเลยค่ะทุกคน จะมีด้านบนนะคะ ที่เป็นสีขาวแบบนี้นะคะ กดเข้าไปนะคะ แล้วก็เขย่าให้เข้ากันค่ะ ให้ ตัวครีมเซตหนึ่งนาทีนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็น intense treatment มากๆนะคะ ก็ใช้เวลา ยี่สิบแปด วันเท่านั้นนะคะ จะเห็นผลอย่างรวดเร็วเลยค่ะว่าผิวเราดีขึ้นนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะนอกจากจะช่วยซ่อมแซมผิวเราแล้วนะคะ แตกต่างกับอีกตัวหนึ่งตรงที่เขามีส่วนผสมที่เป็นคอลลาเจนนะคะ หรือเป็น powder ที่อยู่ข้างบนเองนะคะทุกคนที่เราเขย่าลงมาเนี่ยเขาจะช่วยให้หน้าของเรานะคะ ชุ่มชื้นขึ้นมานะคะ แล้วก็กระจ่างใสนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งสำหรับใครที่แบบมีปัญหาเรื่องฝ้าผิวหมองคล้ำอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็จะช่วยได้เลยนะคะ อีกสูตรหนึ่งนะคะที่มาในหน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกคนมีทั้งหมด เจ็ด ขวดเหมือนกันนะคะ วิธีใช้นะคะคือเราจะเปิดขวดข้างบนขึ้นมานะคะ เปิดจุกออกมาก่อนเทตัวอีกตัวหนึ่งนะคะ ลงไปผสมเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็เขย่าให้เข้ากันค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีส่วนผสมที่เรียกว่า Cellular Active Arisa นะคะ แล้วก็วิตามินอีกมากมายเลยนะคะ จะช่วยล้ำลึกถึงเซลล์ข้างในเลยนะคะ ทุกคนจะช่วยเรื่องการแบบต่อต้านริ้วรอยนะคะ การเสื่อมสภาพผิวสำหรับใครที่เน้นเรื่อง anti aging นะคะ แพรแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าตัวนี้เขาเป็น intense treatment มากๆนะคะ ใช้ ยี่สิบแปด วันนะคะ หนึ่ง ขวดทุก สี่ วันนะคะ จะเห็นผลเลยว่าหน้าเราดูกระชับขึ้นนะคะ ริ้วรอยจะดูจางลงค่ะสำหรับตัวนี้นะ แล้วเขาก็มาในราคาที่ว้าวมากๆนะคะ ทุกคนบอกแล้วว่าราคาขนาดนี้นะคะ ส่วนผสมเขาไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ นี่นะคะก็เป็นทั้งหมดใน Swiss Perfection นะคะ ที่เอามาแนะนำให้ดูวันนี้นะคะ ก็จริงๆมีหลายตัวก็สามารถเลือกใช้ตามที่เรา concern นะคะ หรือว่าใครอยากเห็นผลเร็วหน่อยนะคะสำหรับใครที่แบบมีร่องลึกมากๆนะคะ แพรก็จะแนะนำเป็นตัวแบบ intensive treatment ตัวนั้นเลยนะคะ คือเขาทำมาดีมากทุกคนทำให้อากาศไม่เข้านะคะ ซึ่งพอเขาแยกขวดนี้นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าทำให้ครีมของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นมากๆนะคะ ตอนที่โดนผิวเรานะคะ ฉะนั้นโอ้โหสำหรับ Swiss Perfection นะคะ เป็นอีกแบรนด์ที่น่าสนใจมากๆเลยล่ะสำหรับตัวนี้นะคะ หาซื้อได้นะคะ ตามข้างล่างนี้นะคะ เดี๋ยวแพรจะแปะไว้ให้นะคะ แล้วก็ส่วนราคาเนี่ย เดี๋ยวจะเขียนไว้ให้เพิ่มใน description นะคะ เอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะ แพรขอตัวไปก่อน แล้วก็เจอกันใหม่รีวิวหน้านะคะ บ๊ายบาย